Everything happen for you to learn and grow. อยากส่งคลิปนี้นะคะ ให้ผู้หญิงสาวๆที่ต้องการ energy นะคะ ต้องการพลังบวก บางทีอะเราอาจจะอยู่ในช่วงที่เฮ้ยรู้สึกแบบพลังงานตกนะคะ รู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เราไม่สวยพอ เราไม่ดีพอนะคะ เราไม่เก่งพอหรือเปล่านะคะอยากจะให้ดึงความรู้สึกเนาะกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแล้วก็กับตัวเองนะคะ หลับตาก็ได้ แล้วก็ฟังเสียงของมิ้นนะคะ อยากจะบอกว่าคุณอะมีค่ามากๆนะคะ คุณคู่ควรตั้งแต่คุณเกิดมาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมการที่เราได้เกิดมาค่ะ มันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ได้บทเรียนนะคะ บางอย่างบางเหตุการณ์เข้ามาเพื่อทำให้เราเรียนรู้และเติบโต มันเหมือนประตูที่ปิดลงเนาะแต่แน่นอนเสมอมันจะมีประตูบานใหม่หลาย ๆ บาน เปิดขึ้นเสมอ บางสิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณอาจจะทำมันไม่ดีหรือเปล่า ฉันผิดอะไรหรือเปล่า มินเชื่อว่าทุกคนอะทำดีที่สุดณจุดนั้นๆแล้วนะคะ แต่ละช่วงของชีวิตก็จะมีแต่ละ step เนาะให้เราได้เรียนรู้ แทนที่เราจะมองว่าเราเสียอะไรเนาะเราไม่คู่ควรหรือเปล่า อยากให้ปรับมุมมองนิดนึงเนาะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เราได้เติบโตเป็นแบบไหนบ้าง และสิ่งนี้ส่งเราไปถึงจุดไหน ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร อันนี้เป็นสิ่งที่มินลงบ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้คำปรึกษา เราได้พูดคุยกับผู้หญิงเยอะมากๆ อยากให้มองว่าคุณมาไกลมากแล้วนะ คุณเก่งมากเลยที่มาจนถึงจุดนี้ได้นะคะ ก็แค่ไปต่อใช่ไหม เพราะว่าชีวิตมันคือการเดินทางเนาะ แต่ละช่วงแต่ละจังหวะเวลาของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เราไม่รู้เลยว่าเขาเจออะไรมา แต่ที่สำคัญถ้าเรากลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ สิ่งที่มีค่าจริงๆอ่ะมันคือเวลานะคะ ฉะนั้นถ้าเราบริหารเวลาเราไม่ได้บอกว่าแบบโอ้โหต้องจริงจังหรือโฟกัสหรือเครียด แต่ว่าเป้าหมายและความสุขของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตแต่ละช่วงให้มีความสุข enjoy กับตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง อันนี้อย่าลืมนะสำคัญมากๆ ทั้งร่างกายนะคะ ทั้งจิตใจเนาะนะคะทำอะไรที่เรา relax อย่าลืมจัดเวลาตรงนี้ให้กับตัวเองเนาะผู้หญิงบางคนก็อาจจะไปดูแลตัวเองนะคะทำผมทำเล็บใช่ไหมทำสปา หรือมาคลาสแบบนี้มารับพลังงานบวกๆนะคะ ก็นั่นแหละอยากให้ boost แล้วก็ recharge energy ตรงนี้กับตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่ชาร์จแบตให้ตัวเอง คุณจะไปต่อไม่ได้นะคะ ทั้งที่ใครจะไปรู้ว่าแบบอนาคตอาจจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่ แต่ว่าด่านนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ก่อน ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดกับเรานะ มันสำคัญแค่เพียงว่าเราตอบสนองกับเหตุการณ์นั้นยังไงนะคะสำคัญคือตอบสนองยังไงก็ได้ ให้เรารู้สึก happy ภูมิใจ ไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ได้ทำให้เราเติบโตในแบบของเรา คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย